มันจะได้ก็เอาออกให้แล้วเป็นหยัง
ไปเลยเรา ไป พี่บัวจูง อันนี้บ่ได้จูงค่ะ เพราะอุดจูง <laughs> จูงบ่ได้ จูงบ่ได้ ถือโดนบ่ได้ หลุดมือ ไปเลย พวกเรา เฮ้ย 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 ให้พากันแล่นแหม
โอ้ย
มาย่างฟ้าวแท้ ฮะ เบรก
โอ้ย สิขึ้นไปยัง
สิขึ้น <laughs> สิไปเที่ยวเนาะ อยากไปเที่ยวแล้ว เบิ่งผู้บ่าวแอบแนมอยู่พุ่น เออ ผู้บ่าวแอบแนมเด้อนั่นเด้อ เออ แอบแนมสาวติล่ะ เบิ่งเล็งแล้วพี่น้องเอ้ย เล็งสาวแล้ว เห็นสาวติ เห็นสาวตัวน้อยๆ เฮ้ย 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 ไปแล้วพี่น้อง เอ้า เฮ้ย <laughs> โอ้ <laughs> ข่อยย่างบ่ทันแล้วพี่น้อง เก่าใหญ่ เก่าใหญ่ เมื่อยบ่คุณนาย เมื่อยบ่ เมื่อยบ่ มาถามแม่ติ ฮะ อุ้มถามแม่บ่ เมื่อยบ่ ถามแต่คุณนายแต่ <laughs> ยายอุ่น อย่าแล่น อย่าแล่นตัง เฮ้อ เฮ้อ มาย่างเร็วแท้ <laughs> โอ้ย เบเอาไปอยู่ คุณนายเร็วโพด มา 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 ไปบ่ได้แล้วพี่น้อง คุณนาย คุณนายไปเร็วโพด ไป ไป ตุยตุย ไปแล้วนะคะ วันนี้เด็กๆออกกำลังกาย แม่ไข่ก็ออกกำลังกายคือกัน เพราะว่าแล่นบ่ทันคุณนาย อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว มาเร็วๆ มาเร็วๆ ตัง เสียงเพิ่นเอิ้นกัน เร็วๆ แน่ตัง เออ เร็วๆ แน่ตัง ฟ้าวไปไส แม่ย่างบ่ทัน นั่น เร็วๆ แน่ตัง
อย่างนั้นต้นไม้ ต้นไม้ก็อย่าง
ฟ้าวๆ แน่ตัง มา มา รถเพิ่น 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 แอบให้เพิ่นแน่ เออ เออ อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว หุย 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 เด้อนางเด้อ เด้อนางเด้อ โยกย้าย โยกย้าย คุณนายโยกย้ายแล้วพี่น้อง เฮ้ย ขายอีก <laughs> เด็กน้อย เด็กน้อยไม่อยากจะขาหลากฮะ ฮะ หาว ม่วนแฮงติ มีขาลากอีก ระวังเด้อตังเอ้ย ขาหลังเขาพุ่น เป๊หน้าเป๊หลังเนาะ เฮ้ย บั้นท้ายเจ้า นี่แหละเนาะ เขาว่าบั้นท้ายดินระเบิด เป็นจังได มันเป็นจังซี่ติ <laughs> ไอ้น่ะ นอนเกียกดินนะ นั่งถูต้นไม้ ถูดินบ้านพี่ปี เฮ้ย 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 ไปแล้วค่ะ ชีวิตฉันมีแต่หมานำ เฮ้ย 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 ทอง ทองก้อน มาพี่ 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 ทองก้อน อย่าดึงต้นไม้เพิ่นเด้อ จะหาย <laughs> ต้นไม้เพิ่นกำลังแพง คล่องมากเลยนะคะ คุณนาย ฟ้าวแฮง จักอิหยัง แม่ละนำบ่ทัน สำบายแต่คนขี่หลังพู้นแหล้ว คนย่างในก้นยกขานำก็บ่ทัน เออ นั่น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  เอาแล้วเกิดเรื่องแล้ว งานเขา อย่านักเลงอย่านักเลง อย่านักเลง เออ เออ ลูกน้องหลายลูกน้องหลาย ไป ไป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  ยาวไปยาวไป ไป ตุ้ยหนุ่ยตุ้ยหนุ่ย ไปไป ตัง นั่นก็ย้านตาตังบ่ไปนำ คุณนายนี่เก่งหลายพี่น้องเลย ย่างไปหน้าไปหลังอยู่ขาเพิ่น ไปไป ย่านคุณนายบ่ไปนำแงกซ้ายแงกขวาอยู่ ต้องห่วงดอกคุณนาย ถ้าแม่จับไว้ ถ้าแม่บ่ได้จับนี่เต้จะสิไปหอดใส่ ค่ะ เอาเฝ้าเฝ้าแห้งเฝ้า ไปก่อนเขา ยืนถ่าเขาได้เท่านี้ ท่อง มวยแห้ง ไปแล้วเอายกขาไว้ ยกขา สร้างอาณาเขตไปหมองใดก็แผ่วไว้ ไปไปไปค่ำแล้ว ฮะ นี่หยัง บักกันนั่นนะ เอากินบ่ได้ตัดกินเลยเนาะตัดต้นกินพ่อใหญ่อุ่น ผักเกษตร ไปแล้วทอง ไปเลยไปเลย พี่บัวนี่เขาผูกใส่ข้อนี่เขาสิบ่แล่นได้เขาสิค่อยย่างไป อันนี้ คุณนายผ้าแล่นผ้าย่างเร็วก็ไปเร็วอย่างเดียว
ยังอยู่นี่
เป็นหยัง
ฮะ
ฮะ โอ้บ่มาคนเว้าพื้น เสียงนกพี่น้อง นกเริ่มเข้าห้างแล้วถามกันจ้อแจ้จ้อแจ้ มาหามาตะกินหม่องใดถามกัน หมันบ่ นกถามกันแล้ว
ไฟ
ย่านไฟบ่ นกเริ่มเข้ารังแล้วนะคะ เสียงถามกันจ้อแจ้จ้อแจ้ หมันบ่หม่องหาอยู่หากิน ไปทางผุ่นอาหารดีบ่ถามกันทันตัว มาหอน แม่นอีหลีเลยพี่น้อง เห็นแต่มาแล้วก็เห็นแต่เจ้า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 กันอยู่ ยามมื้อแลงเขานอน เสียงอื่นถามกัน ยามมื้อเช้าก็คือกัน สิออกจากบ้านก็ถามกันอีก
ฮัลโหล
<laughs>
ไป
ไปไปไป ยาวไปยาวไป โอ้ยเนาะ มาผายลม ใกล้กันแท้ นกเริ่มเข้ารังแล้วค่ำแล้ว ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ